อ่ะต่อมาในข้อที่สิบสองนะคะก็จะเป็นเรื่องของการดูภาพคราวนี้เขาจะให้ภาพสองมิติมาทั้งหมดสามด้านมีด้านบนด้านหน้าและด้านข้างแล้วมันจะกลายไปเป็นภาพสามมิติรูปใด โดยที่รูปด้านบนจะมีทั้งหมด เป็นรูปสี่เหลี่ยม สามคูณสองแล้วก็จะมายื่นออกมาอีกสองด้านนะคะมีรูปไหนบ้างที่เป็นสามคูณสองก็ทุกรูปถ้าดูแล้วเป็นสามคูณสองแต่การยื่นในส่วนที่เกินออกมาเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะจะต้องเป็นตัวที่อยู่ติดกันในรูปเดียวกันด้วยอย่างข้อข้อหนึ่ง ยื่นออกมาแค่อันเดียวดังนั้นข้อหนึ่งตัดทิ้งได้นะคะส่วนข้อสองก็ยื่นออกมาแต่มันไม่ใช่ตัวที่เป็นมุมดังนั้นอันนี้ข้อข้อสามนี้ตัดทิ้งได้เลยนะคะข้อหนึ่งกับข้อข้อสามนี้ไม่ใช่ข้อสองยื่นออกมาในส่วนที่เป็นมุมในมุมเดียวกันโอเคถูกต้องส่วนข้อสี่ก็เช่นเดียวกันก็ถูกต้องตอนนี้เราก็จะเหลือสองข้อคือข้อสองและข้อข้อสี่ต่อมาเรามาดูที่ภาพของด้านหน้าด้านหน้าถ้าสังเกตมันจะมีส่วนสูงขึ้นมา หนึ่งลูก แต่ถ้าเรามาดูรูปที่สองมีส่วนสูงขึ้นมาหนึ่งลูกแต่รูปที่สี่ไม่มีนะคะดังนั้นรูปที่สี่จึงตัดทิ้งก็จะเหลือข้อเดียวคือข้อที่สองดังนั้นข้อที่สิบสองเราจะตอบที่ข้อที่สองนะคะ